การแบ่งกลุ่มพนักงานเพื่อในการบริหารงานทรัพยากรบุคคลในองค์กร ยกตัวอย่างเช่น เราแบ่งพนักงานเป็น 4 กลุ่ม องค์กรต่างๆ ควรจะมีการแบ่งกลุ่มพนักงานตามทักษะความรู้และก็พฤติกรรม เพื่อที่เราจะได้ประเมินพนักงานได้ว่าพนักงานมีความรู้ทักษะพฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เราแบ่งพนักงานเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 สมมติว่าเราบอกให้เป็นพนักงานกลุ่มที่เรียกว่า winner winner เนี่ยคือเป็นพนักงานที่เก่งดีมีความรู้เป็นเพชรในองค์กรนะครับ กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่ม potential potential คือกลุ่มพนักงานที่มีศักยภาพที่จะเติบโตเป็น winner ได้ในระยะเวลาอันใกล้นะครับ กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่ม average พนักงานกลุ่มที่ความรู้ทักษะพฤติกรรมกลางๆ ไม่ได้เด่นแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ กลุ่มที่ 4 คือกลุ่ม poor กลุ่มที่พนักงานอาจจะมีความรู้ด้อยนะครับ พฤติกรรมก็อาจจะไม่ดีในบางเรื่องนะครับ สมมติเราแบ่งพนักงานออกเป็น 4 กลุ่มนะครับ พอแบ่งพนักงานออกเป็น 4 กลุ่มแล้วเนี่ยเราต้องกำหนดสเปคของแต่ละกลุ่มเนี่ยให้ชัดเจนว่ากลุ่ม Winner สเปคมีความรู้ทักษะพฤติกรรมเป็นยังไง กลุ่ม Potential ความรู้ทักษะพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับกำหนดคุณสมบัติให้ชัดเจน เพราะว่าถ้าชัดเจนแล้วมันจะง่ายต่อการประเมินนะครับ แล้วเราก็มาประเมินพนักงานว่าพนักงานแต่ละคนในบริษัท เช่นสมบัติเป็น recruitment officer สมบัติเนี่ยเป็น winner เป็น potential เป็น average หรือ poor อยู่ในกลุ่มไหน แล้วก็ประเมินพนักงานเป็นคนๆไป จนครบทุกคนในองค์กร แล้วเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาว่าพนักงานกลุ่ม winner มีกี่คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในองค์กรของเรา พนักงานกลุ่ม potential มีกี่คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในองค์กรของเรา ก็ได้ครบทั้ง 4 กลุ่ม แน่นอนพอเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยองค์กรก็ต้องพยายามพัฒนาพนักงาน 3 กลุ่ม คือกลุ่ม potential average poor เนี่ยให้เป็น winner ให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าพนักงานเป็น winner เยอะๆ มี winner เยอะๆในองค์กร องค์กรก็น่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจมากขึ้นครับ